สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาติดตามรถไถน้อยต่อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็อุปกรณ์ ฝานหลังบ่นี่ ช่างเพิ่นบ่ทันได้กดลงจากรถอยู่นี่ ติดตามความคืบหน้ารถไถเดินตาม ดัดแปลงมาเป็นรถไถน้อย แบบนั่งขับ สบายกว่าเก่า ทันสมัยกว่าเก่า ล้ำหน้าไปตามยุคเนาะ 4.0 4.5 ก็ว่าไป ทันสมัย บ่ต้องย้อนยุคคือเก่า แม่นบ่ <laughs> ช่างเฮาก็บ่เห็นหน้าเห็นตาบ่มื้อนี้ ได้หยังล่ะมื้อนี้
เฮ็ดแท่นอยู่
เฮ็ดแท่น อ๋อ
ใส่ไฟส่องพร้อมหมดแล้ว ตรวจสอบว่ามันแต้มดีบ่ ออกดีบ่ ส่องเบิ่งเขาเคาะออกว่ามันสิดีบ่ บ่ดีก็เฮ็ดใหม่ ลำพังเฮ็ดให้มันอยู่มันบ่ยากดอกครับ แต่ว่าเฮ็ดให้มันแข็งแรงนี่มันยากอยู่ แต้มให้มันอยู่มันบ่ยากดอก ตรวจเบิ่ง
เคาะขี้เหล็กบ่
เคาะขี้ออก ขี้เหล็กออก ว่ามันดีบ่ข้างในมัน เฮ็ดให้มันอยู่มันบ่ยากแล้ว แต่เฮ็ดให้มันแข็งแรงอยู่มันยาก
ก็ให้มันดูดีพร้อม
ครับ ตรวจตัว
เนียนให้มันเรียบ
ไม่ว่าออกไว้เอาแต่ขี้โปะไว้ก็บ่แม่นล่ะ
พ่อก็ว่าเป็นช่างแน่ว่าติ
เอาออก มันบ่ดีเฮาก็ออกใหม่ตัว ตรวจสอบเบิ่ง ของมันสำคัญเนาะ เฮ็ดเฮาก็คิดคือกันแหล้วครับว่าเกิด โอ้ย เฮ็ดไปแล้ว เฮ็ดพออยู่ เกิดลูกค้าเพิ่นเอาไปใช้หักเทกลางท่งกลางทากลางไฮ่กลางนา มันสิยากนะ ยากบ่ว่าจ่มพร้อมพู้นแหล้ว ผมคิดว่า โอ้ย เฮ็ดจั่งใดก็สิว่า
มาเบิ่งเพิ่นออก เพิ่นเสียม
ต้องตรวจสอบนำ ออกให้มันอยู่สูงบ่ยากแล้ว เดี๋ยวนี้มาใส่ แต่มื้อนี้สิแล้วบ่ สิไปใส่มาไล่บ่มื้อ โอ้โหหนักต้น
วันเจ้าบ่อยู่มีคนเข้ามาชมตัวมาจากวังสามหมอ
เนี่ย ว่าโทษ โอ้ยบ่อยู่เนาะ
มาจากวังสามหมอ
อยู่นี้ เราต้องเฮ็ดแท่นมัน
อืม
หนักด้วยพี่น้อง ก็สิมีแล้วเนี่ย เพื่อเฮ็ดรังรับหนีนี่
อืม คือกันล่ะว่าติ
คือสำคัญนั่นแหละ
คือกับตัวแรก
เราก็ต้องเฮ็ด ส่วนนี้แข็งแรง
อืม
เพราะมันต้องใส่ น้ำหนักกดยกเนาะ
อืม
สำคัญอยู่เด้
อืม
บ่ดีกับแตกกับห้างกับเพ่
หม้องใช้งานมันก็ด้านหลังนี่ล่ะ
แม่น
เออ เฮ็ดรถไถก็ได้ บ่เฮ็ดรถไถสิไปเฮ็ดรถหยังว่าติฟังแต่ว่ารถไถแหน่ว่าติ <laughs> รถไถ
สมเสียวเหรอครับ อยู่นี้
อืม
ประมาณนี้ละ
อืม พอได้นั่นเราก็ออกติดได้ติจ้าบัดนี้
แม่นว่าเท่เขากัน เนาะ เก็บแต่งลูก
อืม
มีครบอยู่หมดเลยกับแก้ว
อืมให้มันเนียนๆ
มือลูกเลย มันเนี่ยเนาะเห็ดสีมันก็งามเลย
อืมลูกค้าเขามาชมจ้าเมื่อวานป๊าดเห็นแต่อยู่ในคลิปว่าซั่นเขามาจับมาลูบมาบายเพิ่นคือเฮ็ดเนียนแท้ว่าซั่นว่า นี่จ้าเบิ่งเด้อจ้า อันนี้ก็ห้อยต่อแม่นบ่เออเนียนมากเลยจ้ะนี่
แม่น ไหน
อืม คานเพิ่นก็ ป๊าด ใช้เหล็กหนาแข็งแรงว่าซั่นว่าเพิ่นว่า ใหญ่ดีตัวนี้ว่าซั่น เห็นแต่อยู่ในรูปว่าซั่นว่า
โอ้ยไม่ดีเลย ราคาคนเนาะ
อืม
จ้างเขาเนาะ
มักเลยแหล้วมื้อวาน
มีตัวเหรอมันก็เล็กไม่เหรอ
อืม มักเลยแหล้วมื้อวานย่างเลาะเบิ่งขอเบิ่งแหน่เด้อครับว่าซั่น FC มาจากวังสามหมอว่าซั่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นก็เฮ็ดคือกันแต่ว่าก็ บ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่าง
โอ้
จั่งใดอันนี้คือทรงตึงๆแท้
จังหวะ
<laughs> คือบ่รวมคือตัวนั้นเนาะ
แล้วก็สิมา ตั้งไหมตั้ง
อืม
ได้เลยรับงาน อันใด
ได้
บ่ ต้องหา เดี๋ยว ยาก ต้องปรับตัวนี้ขึ้น หน่อย ครับผ่าน
ได้แล้วป่ะ
แต้มเฮ็ดลักษณะนี้ก็ขันไว้ก่อนเด้อครับนี่เหล็ก ครับหน้าแป้นนี่ขันไว้ก่อนขันให้แน่นเลยจังมาแต้ม พอกันเฮาขันไว้พอนั่นเฮามาถอดออก พอเฮามาไล่นี่เห็นบ่ล่ะ เหล็กตัวนี้มันอาจสิโค้งสิโง่ เวลาเฮาขันหน้าแป้นใส่นี่มันสิ เฮาบีบแน่นมันอาจสิแตกเหล็กรอ แต้มไว้พอนั่นเฮาก็ ค่อยๆไล่เช็คข้างนอกข้างใน นะครับอยู่ที่ละ
อันนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้ว
ครับ
จุดนี้
เฮ็ดเลยอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
แต่จะเฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาคือคันนี้ก่อนล่ะ
อืม
บัดนี้ยังสิมาปูพื้นพร้อมกันทีเดียว
อืม
เฮ็ดขึ้นมาให้มันได้ส่ำคันนี้แล้วก็ เฮาก็จังมาปูพื้น
ปูพื้นไปพร้อมกัน
ครับแม่น
ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อมันพร้อมกัน
<laughs> ใส่เสื้อ
นี่ก็โอเคแล้ว
อืม
น็อตหูยังก็ลบอยู่ เฮ็ดผู้เดียวจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันมีคนซอยมันก็ นี่มีแต่ตัวซอยล่ะนี่ก็ได้
<laughs> ถังสีบ่
ถังสีแน่
เออก็จังซั่นล่ะ
ถังสีแน่นั่นนี่แน่เฮ็ด พอเฮ็ดไปจังซี่แล้ว
อืม มันอยู่ที่
นี่ก็สิ
มันสมองเจ้าดอก
นี่ก็สิมาเฮ็ด
<laughs>
ให้ แขนข้างล่างคือตัวนั้นล่ะ
อืม เออ
คือกันกับตัวนั้นล่ะเฮ็ดคือกันล่ะ
อ่า
แต่ตัวนี้อยู่แล้วพอแล้วแต่ส่ำนี้ละ
อืม
ได้พอแต้มอยู่แล้วก็สิคลายออก สิไปแต้มไว้เลยย่านมันโก่ง แผ่นเหล็กนี่อาจสิโก่ง
เออ
โก่งแล้วเอามาขันมันก็สิแตกเขาแตกเขาแปะก็สิว่าอีกละยากอีก
ถ้าเทียมันแตกง่ายอีกเนาะ
ครับยากอีก
เอ้ย
เหล็กร้อยมันก็เหล็กเหนียวเท่านั้น
งานใหญ่เลยแหละว่าติคันแตก
แตกมันก็ไม่อยากให้มันเสียหาย
อืม
นี่ล่ะ
อืม
ก็สิเฮ็ดมันคือกันล่ะครับ มื้อนี้
อืม
เฮ็ดมันคือกันแล้วก็สิมาตั้งพวงมาลัยพอตั้งแล้วก็สิจั่งค่อยสิปูพื้นพร้อมกัน
อืม
ปูพื้นใส่เสื้อผ้ามันพร้อมกัน
อืม เราก็มาติดตามเบิ่งเรื่อยๆเนาะ ทั้ง FC ทั้ง คนติดตามก็ได้ให้กำลังใจก็
ผู้คนลงก็ว่าเพิ่นอยากมาเล่นน้ำกับมาอีกเด้อมื้อนั้นอาทิตย์นี้อยู่
<laughs> ค่ะ
วันพุธ เดี๋ยวค่อยบ่อยู่วันพุธวันอาทิตย์
อืม อยากแวะเข้ามาชมของจริงก็เข้ามาเนาะค่ะเนาะ
ครับ แวะเข้ามาเล่นน้ำกับมา
ค่ะมาถามมาเบิ่งมาพูดคุยกันได้ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เลยเนาะมันก็
แลกเปลี่ยนความรู้กันตัว
เออ มันก็ดีอยู่มันก็จั่งใดล่ะ งานรักเนาะงานรักงานช่าง
ว่าสิบ่เฮ็ดอีกแล้วล่ะ
อันนี้มันเบี้ยวนี่หันขึ้นมาได้อยู่แม่นบ่
ได้แล้วเนาะถ้าสิใส่อีหยัง
อืม อืม
เออต้องสิอยู่ท่านี่ก็ได้ตัวไอ้เคเด้
อ๋อ
เฮ็ดท่านี่ไปเพิ่นมาเฮ็ดจังซี่ล่ะคัน
เออ มัน อ่า เราบ่ทันได้ให้มันตรงซื่อๆว่าติ
งาน
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ช่องบ้านน้อยกับช่างคิดเฮ็ดรถไถน้อยนำแหน่เด้อจ้า แล้วเราก็ค่อยมาเบิ่งกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ